แชร์ประสบการณ์ดูแลช่องที่ 53 ช่องนี้ครับ ก็คือเป็นช่องของพี่หนึ่งท่านนะครับ ที่เข้ามาให้เราเข้าไปช่วยดูแล ซึ่งพี่ท่านนี้ครับความต้องการก็แตกต่างจากท่านอื่นๆนะครับ คือเขาเนี่ยผลิตสินค้ามาแล้ว แต่เขาไม่รู้จะขายยังไงบน TikTok นั่นเอง เขาก็เลยได้มาปรึกษาคิวครับว่าเขาควรจะทำคอนเทนต์ยังไงดี เพราะนั้นผมแทบเป็นหมอ TikTok เลยครับ เพราะว่าเราต้องรู้ก่อนครับว่าพี่เขาทำสินค้ามาเพื่ออะไร และอยากจะขายให้ใคร กลุ่มเป้าหมายของเขาคืออะไร แล้วทำไมเขาถึงทำสินค้าตรงนี้ออกมาครับ ซึ่งวันนั้นก็คุยกันไปนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงกว่ากันเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะได้มา 1 คลิป และคลิปนั้นครับตอนนี้เป็นกระแสเป็นเทรนด์ไวรัลนะครับ ยอดวิวเนี่ยมากกว่า 2.3 ล้านวิวนะครับ แล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากกว่า 25,000 ครั้ง ยังไม่พอนะครับ พี่เขาได้ผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนทั้งหมดนี้นะครับ เกิดขึ้นในเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น วันนี้ผมมาแชร์ทั้งหมด 3 เทคนิคในการสร้างช่องนี้ครับ เทคนิคที่ 1 ครับ นั่นก็คือการหาความต้องการว่าทำไมพี่เขาถึงอยากจะผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาครับ เพราะว่าเขาเจอเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นะครับ เขาได้ไปทำหน้าที่ที่หนึ่งครับ แล้วเขารู้สึกว่าไม่พึงพอใจนั่นเอง แล้วเขาก็เลยได้ไปปรึกษาแพทย์ครับว่าที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ซึ่งแพทย์ก็ได้ตอบมาหนึ่งคำตอบนะครับ นั่นก็คือร่างกายของคุณอาจจะขาด astaxanthin หรือเปล่า astaxanthin เนี่ยมันก็คือสารที่จะทำให้เราช่วยต้านแก่ใครไม่อยากแก่ไวก็อย่าลืมทาน astaxanthin นะครับ ซึ่งผมได้ฟังเนื้อหาตรงนี้ผมก็เลยบอกพี่เขาว่าเนื้อหาของพี่เนี่ยน่าสนใจมากๆ เอาไปทำคลิปเลย แล้วคลิปนั้นครับก็ go viral ครับ ตอนนี้มียอดวิวมากกว่า 2.3 ล้านวิวครับ เทคนิค2ครับพี่ท่านนี้เนี่ยเขามีความรู้ด้านแคปซูลแล้วก็ตัวส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับผมก็เลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยพี่สามารถเอาตรงนี้มาทำคอนเทนต์ได้เลย ก็เลยเกิดมาเป็นช่องนี้ครับนั่นก็คือเทคนิคในการที่เราเอาสิ่งที่เรามีความรู้อยู่แล้ว มาอธิบายให้คนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่เขาเป็นหมอแล้วพี่เขาพูดแต่ภาษาหมอต่างๆนานาเราก็คงจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับนั่นก็คือการอธิบายให้คนเข้าใจว่าภาษาหมอหรือสรรพคุณเกี่ยวกับยาต่างๆเนี่ยพูดยังไงให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเคล็ดลับที่ 3 อันนี้เป็นเคล็ดลับแห่งจักรวาล ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะรู้เนี่ยก็ทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพราะว่าไม่ได้ห่วงนะครับแต่เราไม่สามารถบอกตรงนี้ได้จริงๆนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรเจกต์สร้างและดูแลช่องแบบนี้ สามารถพิมพ์สนใจที่ตรงคอมเมนต์ครับและทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า VOC ได้เลยครับ